ถ้าบ่เพราะอย่าว่ากันเด้ออภัยให้ลูกหลานเนี่ยเด้อ แดนดินถิ่นไกลเหลือตา อยู่สุดขอบฟ้ายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากใครได้เห็นจะมองลง เฝ้าคิดพะวงหลงติดตามสาวเอ๋ยสาวงามงามเดือตา งามจริงดังคำเขาสม หากได้ชื่นชมที่ลมกับน้องสมใจ จะขอไปฝันแต่นางเดียวบ่ขอข้องเกี่ยวหญิงอื่นใด ได้แต่ใฝ่ฝันเฝ้าฝันใฝ่ปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่ให้ไฟฝันไม่พอใจ อายหวังอยากเคียงตาคองกุหลาบมีสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงค่ำลงน้ำสัน โอ้บริพันธ์น้ำสันได้ผ่านใจดี และเห็นหมู่สาวจะลองเลยหมู่ป้าใหญ่น้อยลอยล่องเนื้อที สิ้นแสงสุรีจากสี ฟ้า ขอขอบใจจ้ะ จ้าขอขอบใจน้ำมาไล่น้ำใจเด้อนะจ๊ะเจ็บวันนี้มาเด้อสิเอ้ยอีเพ่งอีเพ่ง โอ้ยเนาะ มาไล่น้ำใจมาเลยสิเอ้ยจัดไปจัดไปจัดเพลง